เรียกได้ว่าเป็นของที่ไม่ใช่แบบเรื่องแปลกใหม่อะไรเนาะการ collab ระหว่างรองเท้าแตะยี่ห้อ Kyutae กับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งละกันนะครับนี่นะครับด้านใน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sun Skin นะครับแฮเป็นไงล่ะคลิปนี้อยู่กับ background ใหม่นะครับผมก็อันนี้เป็นที่บ้านผมเองนะครับก็ไม่ต้องตกใจกันเนาะก็วันนี้ก็แบบเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศการถ่ายทำสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะเปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับเปลี่ยนสถานที่ครั้งแรกแล้วก็เรียกว่าเป็นเรื่องบังเอิญอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับที่เกิดขึ้นในระหว่างการถ่ายทำนี้นะครับก็คือฝนตกนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพอเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำแล้วเนี่ยสีวิดีโอมันจะสวยขึ้นไหมหรือว่ามันจะ drop ลงครับเพราะว่าคือผมก็จนปัญญาแล้วทุกคนก็ทำได้แค่เนี้ย <laughs> เรามาเข้าประเด็นของเราในวันนี้ดีกว่านะครับสิ่งที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับก็ไม่ใช่เป็นการสอนอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นของที่ก็ไม่ใช่แบบเรื่องแปลกใหม่อะไรเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้ว้าวสำหรับใครบางคนนะครับแต่ว่าว้าวสำหรับผมนะครับนั่นก็คือผมจะมารีวิวรองเท้าแตะนั่นเองนะครับทุกคนรองเท้าแตะใช่ครับรองเท้าแตะคือต้องบอกก่อนนะว่ารองเท้าแตะไอ้ที่เอามาเนี่ยมันไม่ธรรมดานะตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าเป็นการ collab ระหว่างรองเท้าแตะยี่ห้อ Kyutae กับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งละกันนะครับ โอเคไม่รอช้าเรามาดูกันดีกว่านะครับผม นี่เป็นพัสดุที่ส่งมานะครับซึ่งจริงๆได้รับมาประมาณ3 เดือนกว่าแล้วทุกคนไม่รอช้าเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับผมเห็นเรียงอะไรโอป้านะครับ KitoLAB นะครับ X Kyutae Oppa นะครับผม นี่กล่องด้านบนนะครับอธิบายถึงรองเท้าคู่นี้ก่อนละกันเนาะรองเท้าแตะคู่นี้นะครับเป็นการ collab ระหว่างรองเท้าแตะยี่ห้อ KitoLAB กับยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า Kyutae Oppa นะครับหรือว่าพี่ซิมของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งก็ได้ออกมาเป็นทั้งหมด2สีนะครับก็จะมีสีม่วงนะครับที่เป็นสีประจำช่องของพี่ซิมนะครับแล้วก็สีดำนะครับผมซึ่งตัวที่ผมซื้อมานะครับเป็นสีดำนะครับเพราะว่าใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก็มันค่อนข้าง mix and match กับเสื้อผ้าได้ง่ายกว่าสีม่วงนะครับจริงๆก็อยากซื้อแบบ2สีแหละแต่ว่า ตังค์ไม่มีก็ด้านกล่องก็ให้ดูไปแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับประมาณนี้แหละส่วนเบอร์ที่สั่งมานะครับก็เบอร์ใหญ่สุดเลยครับเป็นเหมือนแบบ 4445 นะครับนี่นะครับด้านใน ก็ไปถุงห่ออยู่นะครับ จริงๆมีการแกะมาก่อนแล้วนะครับนี่ สีดำนะครับก็เป็นแบบกล่องรองเท้าทั่วไปนะทุกคนไม่มีอะไรแล้วนะข้างในมีแค่รองเท้าแตะนะครับนี่นะครับสีดำป้ายก็คือจะเป็น เขียนคำว่าโอป้านะครับส่วนด้านหลังก็คือ KitoLAB แล้วก็มีเบอร์มีราคาบอกนะครับซึ่งคู่นี้นะครับซื้อมาในราคา399 บาทนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของรองเท้าเนี่ยผมขอพูดอะไรสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้แล้วกันเนาะรองเท้าคู่นี้นะครับเป็นรองเท้า Limited Edition นะครับที่มีขายเฉพาะการเปิด Pre-order เท่านั้นนะครับในช่วงเดือนมีนาคมแล้วก็เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับก็จะมีทั้งหมด2ล็อตนะครับซึ่งคู่นี้ที่ผมได้สั่งมานะครับเป็นล็อตที่1นะครับสั่งในช่วงระหว่างเดือนมีนานะครับแล้วก็ได้ประมาณเดือนเมษายนนะครับแต่ว่าเดือนนี้เดือน7แล้วนะครับคือช่วงที่รองเท้าคู่นี้มาส่งเนี่ยผมสั่งให้มาส่งที่บ้านเนี่ยแต่ว่าตัวผมอะอยู่คอนโดนะครับก็เลยไม่ได้แบบมีโอกาสมา สัมผัสแล้วก็ใส่คู่นี้สักทีนะครับก็คือรอไปอีกหลายเดือนเลยนะครับจนแบบกลับบ้านก็ได้แบบโอเคได้สักทีแล้วก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับโดยราคาที่เปิด pre-order ตอนนั้นนะครับก็คู่ละ399 บาทนะครับรวมจัดส่งก็ประมาณ400นิดๆอะผมจำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็มีทั้งหมด2สีที่บอกนะครับผมก็เป็นสีม่วงแล้วก็สีดำนะครับเบอร์ใหญ่สุดเนี่ยก็คือเบอร์ที่ผมได้สั่งมานะครับเป็นเบอร์ 4445 นะครับคือมันเหมือนควบไซส์ไปเลยครับทุกคนปัจจุบันก็คือคิดว่าไม่น่ามีขายอะไรแล้วนะครับนอกจากแบบต้องไปซื้อต่อคนที่แบบ pre-order มานะครับเพราะว่าปิด pre ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเรามาดูรองเท้ากันดีกว่า นี่นะครับก็ เป็นคำว่า Oppa นะครับตรงนี้ก็สกรีน Kyutae Oppa X KitoLAB นะครับ ด้านข้าง เอาจริงดีไซน์มันก็คือรองเท้าแตะทั่วไปเลยทุกคนแต่ที่แบบราคามันค่อนข้างสูงนิดหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นการ collab ระหว่างยูทูบเบอร์ชื่อดังอะเนาะมันก็ต้องแบบมีการที่แบบว่ามันราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้ข้างขวานะครับ ก็จะเหมือนทางฝั่งซ้ายเมื่อกี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรมากคือจริงๆอ่ะมันก็คือรองเท้าแตะธรรมดานี่แหละทุกคนแต่ที่ผมอยากมารีวิวเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างชื่นชอบพี่ซิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เฮ้ยไหนๆเราแบบสั่งมาแล้วไงแล้วแบบเราเพิ่งได้เงี้ยก็แบบมาทำคลิปเลยละกันนะเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรีวิวอะไรดีนะครับ <laughs> แล้วก็จะมารีวิวถึง feeling ที่ใส่เดินในบ้านคร่าวๆละกันนะครับที่ไม่เดินนอกบ้านเนี่ยเพราะว่าฝนตกไง จากที่ลองเดินใส่นะครับค่อนข้างใส่สบายเหมือนกันนะครับคือเหมือนไอตัวตรงพื้นตรงเนี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้แบบมันเรียบไปเลยอะคือมันจะมีการแบบว่าเว้า ส่วนตามสรีระเท้าอะแล้วก็ตรงเนี้ยจะเว้นแบบช่วงนิ้วเอาไว้นะครับคือใส่สบายเหมือนกันนะครับเท้าผมเนี่ยยาวประมาณ 27.8 นะครับใส่แล้วอะเหลือพื้นที่นิดนึงนะครับมันก็ค่อนข้างดีเหมือนกันครับมันทำให้ไม่รู้สึกแบบว่าใส่ไปแล้วอะมันพอดีรองเท้าเกินไปอะมันยังเหลือที่แบบให้เว้นไว้นิดนึงอะค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมแล้วก็คำว่าโอป้าเนี่ยก็ทำมาค่อนข้างโอเคนะครับตอนแรกเข้าใจว่าสกรีนไปเลยนะแต่จริงๆก็คือแบบมันเหมือนแบบนูนๆขึ้นมาหน่อยครับไม่รู้ในกล้องจะแบบเห็นหรือเปล่า นูนๆขึ้นมานะครับสวยงามครับดีซื้อสีดำมาอย่างที่บอกใส่ง่ายดีนะครับเพราะว่าผมจะแบบเอาไปใช้จริงด้วยนะครับประมาณนี้แหละคือมาให้ดูแค่นี้จริงๆนะครับ <laughs> เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างชื่นชอบพี่ซิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ติดตามพี่เขามาตั้งแต่แบบช่วงที่พี่ซิมยังแบบม.6 อ่ะกำลังจะขึ้นปี1อ่ะคือช่วงที่ผมกด sub ช่องเขาตอนนั้นอ่ะประมาณ 300,000 sub อ่ะค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับจนแบบ6ล้าน sub แล้วอ่ะจนจะ7ล้าน sub แล้วอ่ะคือมาค่อนข้างไกลมากๆเลยนะครับก็เคยมีโอกาสได้เจอตัวจริงมาแล้วนะครับประมาณครั้ง2ครั้งนี่แหละนะครับครั้งแรกก็จะเป็นในช่วงที่แบบว่าผมยังอยู่มัธยมปลายนะครับก็ไป open house ม.กรุงเทพนะครับแล้วก็เจอพี่ซิมนะครับ
พี่ซิมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เจอพี่ซิมเหมือนกัน อันนี้จะเป็นช่วงที่ขึ้นมหาลัยมาแล้วนะครับ ข้างมองเทพแบบมันจะมีซอยซอยหนึ่งที่แบบว่าเป็นย่านเลยนั่นแหละ ผมก็แบบไปในซอยนั้นแล้วก็เจอพี่ซิมถ่ายรายการอยู่ เหมือนพี่ซิมไปทำแบบขายน้ำอ่ะแบบทำน้ำแจกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยผมก็หาเพื่อนแล้วก็แบบเฮ้ยมาถึงแล้วนะก็เจอพี่ซิมนะครับ ก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ได้ออกคลิปพี่เขานิดหนึ่งอ่ะ คือแบบติดมาในกล้องนิดเดียวนะครับ แต่คือสภาพผมตอนนั้นมัน มันไม่อยากพูดถึงอะไร <laughs> เดี๋ยวรูปประกอบที่จะขึ้นให้ดูเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะเบลอหน้าตัวเองไว้ละกันนะครับนั่นแหละครับก็ชื่นชอบพี่ซิมจริงๆนะครับยังไงก็จะสนับสนุนผลงานต่อไปนะครับผมนั่นแหละครับก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็อาจจะแบบไม่ได้ยาวมากนะครับผมเพราะว่าแค่แบบมาให้ดูรองเท้าแตะคร่าวๆแล้วกันเนาะไหนๆซื้อมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรดีนะครับ <laughs> ก็เลยแบบรีวิวรองเท้าแตะ Limited Edition คู่นี้เลยละกันนะครับสำหรับในคอนเทนต์หน้าเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์อะไรทุกคนก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็รอติดตามในคลิปต่อไปละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Sun Skin ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ